ช่วงนี้ค่ะผู้ฟังประเทศไทยเรายังคงพบเจอกับเรื่องของอิทธิพลจากพายุกันอยู่นะคะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ฟังทางปภ.ได้มีการส่ง cell broadcast แจ้งเตือนแม่น้ำน่านล้นตลิ่งห้าอำเภอค่ะที่จังหวัดอุตรดิตถ์พื้นที่ริมแม่น้ำน่านแล้วก็ที่ลุ่มต่ำก็มีการแจ้งเตือนให้ยกขนของขึ้นที่สูงแล้วก็ดูแลกลุ่มเปราะบางรวมไปถึงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยส่วนในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่าประเทศไทยเรายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ฟังมีการระบุไว้ว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันทำให้ฝนตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดระยองจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ค่ะส่วนพายุหนองฟ้าที่ตอนนี้ต้องบอกว่าอ่อนกำลังลงแล้วนะคะคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเมียนมาใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ก็ยังคงส่งผลให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกค่ะในสามพื้นที่นี้ต้องระวังเรื่องของน้ำหลากเนื่องจากฝนที่ตกสะสมแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยอาจจะไหลลงสู่ที่ลุ่มต่ำนั่นเอง ข้อมูลล่าสุดเมื่อเช้านี้คุณผู้ฟังอัปเดตค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มจะคลี่คลายลงแล้วค่ะน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วบางส่วนนะคะแล้วก็มีหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัยจากพายุหนองฟ้าอย่างต่อเนื่องแล้วเบื้องต้นสำรวจความเสียหายพบว่าบ้านเรือนเนี่ยเสียหายกว่า เจ็ดพัน หลังเลยโรงเรียนสิบเจ็ดแห่งถนนอีกหนึ่งสายทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกว่า แปดพัน คนและก็ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตในตอนนี้ค่ะผู้ฟังนอกจากนี้ค่ะบ้านเราผู้ฟังทะเลนะคะฝั่งอันดามันตอนนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงค่ะการเดินเรือเนี่ยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็เป็นช่วงที่พายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะพัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยเราบ่อยขึ้นฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ สำหรับช่วงท้ายฤดูค่ะผู้ฟังเขาก็คาดการณ์กันไว้นะคะว่าอาจจะมีฝนตกทั้งในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างด้วยซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่าจะช่วยเติมน้ำในพื้นที่แล้วก็สามารถจะรองรับเรื่องของภัยแล้งในปีหน้าไว้ได้หลายๆหน่วยงานก็เริ่มบริหารจัดการน้ำกันแล้วค่ะผู้ฟังยังไงก็ตามนะคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามข้อมูลการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักฟังเพลงเพราะกันอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันพอพูดถึงเรื่องของฝนฝนก็เลยนึกถึงเพลงนี้ค่ะผู้ฟังเป็นเพราะฝนจาก Polycat ค่ะ